สบายบายแม่ลูกสวัสดีแม่ไว้กอดแม่เนี๋ยวออนาลูกเด้อลลูกเด้ดอายบายาบายบายอาพี่น้องเหรออ๋อเาไปแล้วพี่น้องเห้อ Bye bye, man. สบายดีสบายดีพอแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุขคนพี่น้องเอเนาะเบอร์สมองสุบอนพี่น้องไม่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ฝั่งไทยพี่น้องอยู่ฝั่งลาวและพี่น้องอยู่ทั้งต่างประเทศพี่น้องเองเนาะยินดีตอนฮับเบอร์ทุกคนทุก่านพี่น้องเองเข้าซองของตัวซิปปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอเนาะโดยพี่น้องสบายดีวันอาทิตย์เนาะเช้าวันอาทิตย์พี่น้องเอเนาะไปดีก็มาพบมาพ่อกันอยู่บ้านน้อง ไอเดียคือเก้าพี่น้องไอ้เนาะมาแต่เศร้ากับเพื่อว่าสิมาให้ท่านส่งแม่น้องไอเดียอ่าไปกรุงเทพพี่น้องไอ้เนาะเพราะว่าสิมาเบิงตอนเพิ่นลำลากันกับลูกสาวกับพ่อนองพี่น้องเนาะอ่ากะสิมาให้กำลังใจแล้วก็อวยพรให้เชิงกันเลยกันกะขอให้แม่น้องไอเดียเพิ่นอ่าเดินทางปลอดภัยอะไรพี่น้องไอ้เนาะแลวก็ตั้งใจหาเงินนะครับ ไนกาสิมาบึงอ่าสิมีคนขี่ไห่บอกมือนีพี่น้องเอ้เนาะอ่าโดยพี่น้องเลยครับใจหนึ่งกะขึ้นเป็นห่วงน้องไอเดียพี่น้องเอ้นเนาะขึ้นเป็นห่วงอยู่เพราะว่าอีกใจหนึ่งกะมันว่าเรื่องคมจำเป็นคือว่าไงพี่น้องเอ้เนาะเพราะว่าอันน้องไอเดียกะใหญ่แล้วพี่น้องเอ้เนาะเขากับโบนา เป็นห่วงปันใดเพราะว่ากอยู่น้ำพอเถ่าอยู่น้ำเบาเก้าหรือว่าอยู่น้ำาสาเกมก็ได้น้องพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องกะจักความหรือว่าทำผชอบตัวเองได้หลายเติบอยู่เนาะแต่ก็ยังบเบวชแต่กะถึงแบบซอยตัวเองได้นะพี่น้องเนาะว่าฮัลโเลกะกะดีเนาะถือว่าแม่น้องไอเดียไปทํางานเพราะว่ามันกับบ่งบอกว่าแม่น้องไอเดียหนึ่งโมเมนคนขี้ข้านเนาะ เพื่อนก็อยากดินล้นเนาะก็ถูกต้องน้องไอเดียก็มีเฮือนแล้วก็อยู่กบพอเถ่าเนาะถ่าให้แม่น,น้องไอเดียไปหาเงินจากสองปีบ่หรือสามปีพี่้องเอยเนานะหรือว่าหลายปีกะบ่าว่ากันแต่กะบม่ให้ขาดการติดต่อพี่น้องเอยเนานะอ่าก็บอกกับเพื่อนอยู่หม่ขาดการติดต่อกับพยายามติดต่อมาหาลูกเนาะหรือว่าบริมมาเยี่ยมฝากเงินฝากคำมาให้เนาะเพื่อเป็นขึ้นไปลงำมงเฮียนเท่าเล็กเท่ลหน่อยอะไรเนาะคือตัวชิดนี่ มากะเอาให้เมื่อละซิบเมื่อละเศ้าเนาะพาลูกสาวไปองคเรียนพี่น้องเอเนาะแต่ที่บุงหูจักกันเมนพี่เป็นน้องแต่กับบุหัว่วาเป็นย่างพี่น้องเนาะับพวกควผูกพันเนาะแลวก็ควมเป็นห่วงไงแหละตัวซิทกันเลยเนาะย่านน้องไอเดียใหญ่มายานขาดความอบอุ่นเลยเนอ้องสิเป็นคนบูดีว่าสฉันชาพี่น้องเนาะโดยพี่น้องเอ้เดี๋ยวฮาสีเข้าไปหาน้องไอเดียกับเม่เพล่นน่งส่วนนางถ่ายอยู่ทันอยู่พี่น้องมาทัานอยู่เนาะ ขี่รถซิ่งจนบ่ได้กินข้าวคือเก่ามื้อนี้พี่น้องบ่ได้กินข้าวไรกะอ่าบ่ได้เข้าตลาดเพราะว่าพผายันมาบ่ทันแม่เพิ่นบ่ได้เข้าตลาดบ่ได้ซื้อหยังมาผากลูกสาวมื้อนี้น้อเมื่อวานนี่สิเขเปียกแต่มื้อนี้บ่ได้ซื้อเพิ่นว่าเพิ่นอยากเฝอก็อาจจะพาเพิ่นไปกินอยู่ห้านนั่นแหละพี่น้องมื้อนี้เนาะไปพี่น้องไปก็ไปหาน้ำกันพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องเนานะอเถึงผ้าสีถึงผ้าดอ่ะมีเม ệ n g ไหนึ่งแต่งามอยู่พี่น้องไนนะอ,อ้เนาะสบายดีสบายดีเด้อสบายดาาสายีสบายดีนั่งไก่แค่นั่งใกล้ๆกันเนอะลูกอ่าเตรียมเครื่องเรียบร้อยอันนี้เนาะ ôi oh, hình nào vậy tiền cường một loại ướp thằng con còn đơ Cái gì vậy? Cái thảo phải xe sản phòng nam đó Ồ, oh, phải làm nam tận Rồi. โอ้ยอาบน้่มฉันไปหาผู้สาวบ่เท่านี้เนาะเจ้าคนนี้นะาะนี่นะนลกูกแม่แแะมจะไ,ไปเลยเป็นนั่นแหลฮะมาซื้อจังไั้แม่จะไปเลยกินทอดบ่กินทอดคิดทอดกะโอดเอาเนาะแม่ไปหาเงินเดอ้อหาเงินมาให้น้องไอเดียเดอ <No. S 1> อ้อไม่เดี๋ยวคอยชิมาหาเจ้าทุงมือเราเดอ้ <No. S 1> อน้แม่ไปแม่เพิ่นกัน โทรมาหาเนาะโดยจกกิ่โทรมาได้หรือบอกบอชิดเอ่ยโทรศัพท์ตายแล้ววันโอ้โทรศัพท์พีแมนวานนี้ว่าเนี่ลินได้ยู่แต่ตื่นเช้ามาแล้วเปิดเครื่องมาได้เลยบอสิดเอ่ยอืมอับอับไปแปลงเบิ่องละบ่ยั้งยั้งมาดนแปลงเบิ่องอ่ะมิแต่ว่ากะบานเขาไปไทยไปยังกะไปแปลงโดยกะสิไปแปลงเบิ่งแปลงเบิ่งได้หรือบ่ได้เลยกะคนว่าบ่ได้กะ หาเงินซื้อเครื่องใหม่เลยก็ติดต่อมาเด้ออย่าลืมเนะต้องติดต่อมาเด้ออย่าดีๆเลยดีดเอามาเบิ้ลนู่หามันเพลมเปิดบ่ได้เลยบ่มาเบิ่ลเปิดบ่รายเนาะต้องให้เบิ่งน้ำแขนกันจะนายบาแม่น้องไอเดียตัวอีกแม่นอ้าวโดยมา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 ตั้งข้างๆกันนี่มาเปิดเปิดบรายบังชิดเลย่ายครับอืทางตัวเซตเฮาพี่น้องเอ้ยมันนี่ก็ใช้เบอร์หาเปิดบ่ได้โอ้พี่น้องเอ้ยเป็นยังอ่ะมัน มันตกมันอย่างบ่มันตกวันหลุดมือโอ้ยมันเปิดมันก่อนนี่เนาะเ้าะกดข้างเนือเนาะนี่โทรศัพท์เพ่บอกเก้าเอ้ยอันก็เลยว่าที่เรียบบอกบอกเก้าลืมสบายดีบอกเก้าเลยบอกว่าไปอย่าลืมติดต่อมาเด้อมันก็เลยว่าจากสิติดต่อมาได้หรืโบว่าโทรศัพท์เพ่ไอ้ก็เลยว่าก็เลยในน้ำว่า ผู้แลบานเข้าไปอันฮอดไทยหฮอดอย่างกะมีเวลากะเอาไปเข้าไปแปลงเขาเพื่อนเก่งจดดอกจูฟังไทยช่างนะโดยอาจจะมันอาจจะสอดจะาอย่างธรรมดาซื่อๆหรอกมันยังดีอยู่สภาพนี้มันมีแนวมันเคลื่อนทางในซื่อๆเราหลุดมือน่ะกระทบกระเทือนกับสายพื้นสายไพ่เหละเนาะแมน หลุดมือบอซิทเอ่ยหลุดเอาไปซสอบแมงกัได้อย่เพราะ่โทรศัพท์เนี่ยแม่น้อยเดียชื้ออยู่ฝั่งลาวแล้วไปซื้ออยู่ฝั่งไทยเลยได้ได้เพราะซื้ออยู่ฝั่งลาวกัเพื่อนเอามาเลยไทยแหละนี่โดยซัมซุงบอวบีโว่บีโว่โอ้โหบีโว่เนยากเนาะเพื่อนหูวจักเบิดแันสร้างเนาะอันที่ว่าสร้างบาเก่าเลยยังกินข้าวเช้าเลยบอยังยังพอได้กินแม่น่ไอเดี๋ยวจะไปกินข้าวเปียกเชโน่สิไปน้าได้อันนี้ สิคิลด์เดรซานไปบ่ล่าชีดเดย์เดรสานอยู่บ้านนี่บ่แม่นนั่งรถลดเดซานไปนั่งรถลดเดรซานรถตะกะไปต่อยูซีโนบ่เปล่าไปต่อาเโนไปสวรรคต่อยูซีโนไปสวรรค์เลยบปล่าชีดเดยอ่ะทางวัดเบอร์มันยังเรียบร้อยเพล่นหรือเปล่าเรียบร้อยมาแล้วบปล่าเก้าเอ้ยอีหลานอยากได้อกินฮอดแม่บอกินแบบนี้กินฮอดกินฮอดบปล่าปนิกาแม่ไปกรุงเทพลากาคันแม่อันหาเงินได้กัแม่กะชี้ชื่อโทรศัพท์แต่ลูกเรื่อมาชี้ต่อมาเด้อ พอโทรศัพท์แม่มันตายแล้วอีหล่ะก็บบ่พังคว่ำลูกเด้ออย่าดื้อลูกเด้อบ่อพังความพ่อตู้บ่อพังคว่ำชาวแก้มบ่อพังคว่ำชาวเก้าแล้วกับบาซิดพร้อมลูกเด้อทุกคนทั้งทุกคนเอฟซีนะอันบาซิดไปบาเก้าเพราะว่าแม่น้องไอเดียกะชิ้ได้ลำลาพาจากแล้วมันเลยก็ชิ้ได้ไปแล้วบบดนี้ค่ะชีดิเดินทางแล้วจับเป็นเนาะโดยมาอยู่อยู่มันกับโบมีเบียกมีงานเห็ดในปากเต่าอีกอย่างมันดานนี้ทุกคนเนาะน้องไอเดียกะ อ่าถือว่าจักควมเลยเด้เนาะถือว่าใหญ่เลยเช่นนี้เขาบอกยังกะพังจักควมคันว่าซ้ำน่องพลอยนี่ยังว่าปะบ่ได้คันซช่นนี้เนาะยากเลยแหละพี่น้องเนาะซ้ำน่องพลอยหรือว่าซ้ำลูกบ่ก้าวนี่างเช่นโควิดหนักซ้ำน่องไอเดียนถือว่าจักควมแล้วเช่นี้เนาะจักแร้เซ่ำนี้ตามแต่ว่าเสื้อผ้ามันยังอะไรยังยังบอดคันเช่นนี้เพราะว่านี่กะแม่น้องไอเดียกะเมาอยู่ว่าแบบนี้แหละเสื้อผ้าชี นุ่งห่มไว้จนให้แม่มาซักอีกบ่บ่เด <c ười> ีอจากมือได้นอนกอดกับแม่หนับอยู่บ่จากมือบอกคนละลืมแล้วอย่ากินในปา,า,ากนะเปื่อนแน่นะอ้อชีมืออ่าทิมอาทิมอาทิมในปากนะทิมแล้วมาอยู่นํำนองไอเดียชีมืออ่สิชีมือนอนยุ่งคบกันชีมือโดยคนากลางมุ่งบอกกากล <c ười> างมุ่งผมมุ่งขาด มูขาดเอาหัวเข้าไปกระลมกลางเห็นยังฉาเนี่ยวะกลางเข้าไปกระลมดิกางเพื่อนยังแหละบ่ก้าวกินอยู่บ่ข้าวเปียกว้านนี่กินกินได้กินแล้วบ่ได้ขอบขอบบนขอบคุณหลายเด้อบ่เยเลยเลยนั่นี้ได้จะไปนยี้นั่งอยู่นี่ได้จะไปใช้หน่อยเดียอันนี้ลูกิบเบิ้ลทั้งเพื่อนเลยเมื่อวานนี่ใส่ถุงซิ้นเว้ยน่นอนเดียวกินแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ฮะแซ่บบ่ข้าเปียกบ่ชื่อใครบ้านนี่ลูกแซ่บ มันนี่นี่ไม่น้องอดีตไปต่อรถอยู่เชนโนอะไรกะต่อรถเชนโนอะไรก็ลงสวรรค์บอกไปอันไปสะพานนะนะพี่น้องเนาะพราวว่าขึ้นรถกันตอนประมาณทุมท่มหนึ่งทุ่มหนึ่งโดยเจ็ดโมงพันภาษาลาวเข้ากันนะเจ็ดเป็นโมงเป็นโมงแรงอะไรพี่น้องเนาะพันภาษาลาวกัเจ็ดโมงแรงไปแจ้งอยู่กรุงเทพไปแจ้งอยู่อยู่หมอชิดต,ต้องลงหมอชิดเป่นบม่น อันเพราะว่าทุกคนต้องไปแหล็ต้องลงมอชิดทุกคนแล้วก็ต้องต่อรถไปอีกแแม่น้องไอเดียอยู่จังหวัดยังก็สระบุรีสระบุรีบอกก้าหัวจักบอสระบุรีหัวจักบอบอกก้าเคยเคยอันไปทำงานอยู่ไทยคือกันเนาะมุ้งุกช่องแล้วบอกก้าไปเนไปบดแหละแถวกรุงเทพนี่นะเป็นนักมวยกับไปเป็นเนาะ เป็นเบิดทีแรกเอาทุกอย่างทีแรกว่าชิมาลัดบก้าวบกล้าวลัดได้เพื่อน้องไงเนาะเป็นหนังมวยเลยอ่างระยองระยองแถวจันทบุรีบก้าวไปเบ้อแถวนี้นะไม่เนเลยเร่เคยไปแต่ภาคใต้ป่ะสุดเลยพักใต้เราเคยไปพัทยาไปตลอดแถวนี้ด้วยนั่งไงดิอันบอบก้าวรถโดยสารนี้ มีรถเดืสารในบ้านนี่บ่หรือว่าเขาลัดรถรัดรถทั่วไปรถทั่วไปเพราะว่ารถสายรถในบ้านเพิ่นไปแต่เศร้าเพราะเราเศร้าแล้วประธานเพิ่นเนาะมาทิด้อเพิ่นไปแต่เช้าหรีอเนาะนี่เพิ่นออกไปแล้วจำนี่ฮะประธานพ้นเนาะโอ้รถน้ำบ้านเพิ่นไปแต่เช้าหรือประธานเนาะเพราะว่ารถสายทางกาลายอยู่บ่มีอยู่โอ้ยันว่าบ่มีกะสิเข้าไปชมอยู่เชโนบ่เป็นยังมาสิเออันอันบรลบกวเนาะโอ้บบัวยันอัน ยันบาซิดยงี้ยกวียกเหรอนนอืมบ่คันว่ะนั่นก็บบ่เงีอยู่แต่ว่ายันว่าเจ้ากะสิไปเวียกของเจ้าแน่เนาะแม่นพอก็ยันอันบาซิดยงี้ยแล้วก็พออันเมนโน่ไอเดียชิบลุกกวนเนาะหรอเนาะโดยโดยโดยอ่าเฮ้ยเฮ้นบนนูชมพี่น้าะไอเนาะจะในสิอันนั้นอ่าอันทั้งเมนโน่ไอเดียกับที่ิ่มลาพาจากบาซิดและพราะว่าเมนโน่ไอเดียกะ มีอันเรื่องเล่าลายนะสิได้ไปสู้ต่อบา้าชิดเลยแล้วก็สิได้ไปหาเงินหาค้ำคือาานะแม่น้องไอเดียว่าแหละเนาะแล้วก็แม่น้องไอเดียก็สิได้ฝากฟังบา้าชิดแต่กับเบ้เก้าทุกคนนั่นแหละสิได้ฝากฟังเบิ้ลคนแล้วก็แม่น้องไอเดียก็สิติดต่อมาสิจะติดต่อไปบได้โทรศัพท์กระตายแลว้วบ้าชิดไอเทนเะฟังเบิ้งคือว่าแหละมันเป็นเพลงแต่ที่ต่อมาจะ่าให้ขาดการติดต่อได้เนาะโดยโดยนีน่าจะการติดต่อกันมันยากนะครับได้เลยดูว่าในเพื่อนห่วงานเฮา อยู่อยู่ไปเฮาเฮ็ดเวียกน้ำภายในกะขอยืมน้ำเพิ่นก็ได้ติดต่อมาคันว่เฮาบมมีรสัพต์อลีเดียวโมเมนหยัางเนาะหนึ่งกันน้องไอเดียกะสีคิดนฮอดสองเอฟซีกับสีอยังไงเพื่อนสี่เข้าใจพิษอีกโดยเนี่ยเพิ่นสี่าเขาปะลูกปลาเต้าอีกเนาะบ่เก้าเนาะมันแบบนั่นเด้อ่าประมาณนั่นละดลอันนี้สิไปนี่มีเงินติดติดธงเท่นนี่ขับไป่นว้าความจริงแล้วเนาะโดยพันหก โอ้พันหกนี่หน่อบอหอดอบอพันหกจักนะเอาเออฮอดไทยหน่อบอโดยสมมติว่าคารถก็สิประมาณเจ็ดแปดร้อยนี่เลยเนาะโดยก็ชีาไปลงหมอชิดแล้ยกะต่อรถไปอีกต่อรถอยู่มอชิดนี่ไปสระบุรีก็ประมาณสองร้อยร้บบาทอืมไปซื้อตัวเลยซื้อตัวอยู่หมอชิด ไปขึ้นรถรถเมย์รถสายทางบ่หรือว่าขี่แท็กซี่รถตู้เอานั่งรถตู้บ่สิเด้ยตู้สายทางเนาะแม่นนั่งรถตู้สายทางสองนั่งรถตู้กับบัแพงบัวแพงสองร้อยสองร้อยสิบบาทรถตู้กับรถเมย์สายทางเนาะเพิ่นมีเนาะแม่นบ่รถเมย์นี่บ่มีบ่ฮอดบ่ฮอดแต่รถตู้เพิ่นสิฮอดเดียวรถเมย์นี่สิอยู่แต่ในในตัวกรุงเทพ่บ่แม่น โอ้สบอนแม่น้อยเดียอยู่นี่ออกไปนอกเมืองต่างจังหวัดแมนแล้วไปต่างจังหวัดได้วไปอยู่ต่างจังหวัดมันเป็นคืออันบ้านเท่าอะไรบ้านิดโอ้แต่ว่าสวันดิเกศยุทธแต่ว่าออกมานอกเมืองพี่เนาะเมนนเมน้แต่ว่านอกเมืองเพคนก็ยิ่งเป็นตัวเมืองใหญ่ที่สนดแล้วแล้วการแม่น้อยเดียไปนี่ก็เมได้ไปจุดประสงค์ลายชิด พราะว่าแม่น้องไอเดียไปกับชีตั้งมุกตั้งใจคือไอเมน้องไอเดียว่าที่ผ่านมาแหละบ่าวชิดชิตั้งมุกตั้งใจแล้วก็ชิเก็บเงินเก็บคำแล้วก็ชิส่งน้องไอเพิ่นและน้องเพิ่นยังเฮียนอยู่ตอนนี้นะแล้วก็แม่น้องไอเดียกับชี้บกเห็ดเห็ดดีคือเก้าวันนี้ก็ชิอันติดต่อมาตลอดทั้งบ่าวชิดแล้วก็ทั้งชาวบุญทั้งบ่าวเก้าฮะติดต่อมาทุกคนนั่นแหละติดต่อไปบ่ได้กับติดต่อผู้เรื่องผู้เรื่องแม่นนะข้สรบปว่าติดต่อบ่าวชิดบ่ได้กัติดต่อบ่าวเก้าแม่นติดต่อบ่่่าาาววเกก้้ไ็ตติดอชบบบุญแน ถ้าติดต่อมาก็คือสืได้อยู่ดอกติดต่อมากก็เนาะบริษัทเมนต้องไ,ได้ใครไ่ได้เอาเฮงเหรียโทรศัพท์เบิดเลยส <c oughs> ี่คนสามคนเนาะ <c oughs> <c oughs> เอาเฮงอยู่แต่กับโทรศัพท์เบิดเบึ้งมาด้วยกันเนาะอ่าคือแทก็กซี่ขนันบรงแท็กซี่นี่เบิดหลายเลยเนาะ <c oughs> เป็นพันบริษัทเงเนาะเงินพันหกหนึ่งจังใดกะขอเป็นกำลังใจให้โดยโดยเดินทางปลอดภัยเนาะห่าเงินองงน่ะค <c oughs> ้ำกะ ให้ันเจให้เฮียพ่นหักเพลงเขาอะละโดยโดยกะขอให้สู้ๆเนาะเชื่อว่าอ่าบ่มีบมุีไผอยากจากลูกจากครอบครัวไปเนาะโดยก็เป็นมันเป็นความจําเป็นพี่น้องเลยเนาะนท้องตื่นเช้ามานี่มันก็ห้องรถไดยปากตื่นเช้ามานี่มันก็อยากพี่น้องเลยแมแ่ยนอะไว่าสิเด้อ่าอยากกับบริเวณว่าอยากกินแนวหนึ่งเนวใดก็แล้วมันอยากเนื้อเสบๆคือกัน,กนบันิปากท้องก็ได้พี่น้องเลย ปากทองเขาบุรียวพ่พอ,อีกลูกอีกลูกอีกหรือว่าอาพี่น้องอีกได้พี่น้องเนาะโดยแต่กะเขาต้องดินน้นร้นแหละแม่แหละคันยูนี่กะเขาอยู่นี่บ่มีเห็ดแม่น้องไอเดียบ่ยังเห็ดอยู่ไปอยู่ไปเงินบดกันเยอะแยหานอไม้บดน,นันแล้วหานอไม้คุดกิโลก,ก็กินซําที<ำ>่ว่าซําที่ว่าบ้านเมืองเขามีให้เหละนาบุติแหละเฉพาะฉนั้นก็ต้องถิกต้องเนาะไปชีว่านใดก็ย่าเขาโดย แต่สําหรับค่อยคิดว่าเมนูไอเดียก็ดีเนาะที่ว่าไปทําง,ง,งานแสดงความดุมันครับของเขาแต่อีกอย่างคือว่าอะไรน้องไอเดียกัววยบวิทย์แหละชํานี้พี่น้องมเนี่ยจะบอกเพิ่มเติมเล็กน้อยเรื่องการเฮียนเรื่องการความสะอาดนั่นแหละประมาณนั้นเดี๋ยวให้บอกเก่าจัดการเรื่องนี้กะอันนี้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 ประมาณนั้นประมาณนั้นแหละเนาะ แม่สิบายไปกอดแม่ด้วยบ้านกอดแม่ด้วยค่ะกอดกันด้วยกอดกันด้วยหอมแก้มกันเด้อหอมแก้มกันพี่หล่อมากินหอดแม่มาลูกกินี่คนเอาลูกเด้อแม่ที่ไปหาเงินให้ละสายเด้อเด้อทำไมหอมแก้มด้วยจเปิดเพลงก็หละเปบ้านกันเปิดเพลงกันเด้อหอมแก้มแมเด้อโอ้ยอ่าเนาะเดี๋ยวให้น้องไอเดียเอาเงินให้แม่ดูวหมมาเอาเงินให้แม่ป่าจะมีบุหรี่เนาะซอยๆในการเดินทาง ยไอแม่น้องไอเดียเนาะอืะ้อาวพ่อตูอ่านน้ำแล้วเลยมานั่งลงพ่อตูมามานั่งลงนั่งลงโอ้ยสบายดีเลยอ่ะเนาะมีอย่างอยากบอกพ่อบอ่สิไปปะเพื่อนเลยวันนี้ก็บ่ได้อันไม่น่าไอเดียก็บ,บ่ได้บอกอยังไรเนาะก็สิฝากฟังน้องไอเดียคือเก่าแค่ละ กะไม่น้อยเดียก็สิพศิติดต่อมาทั้งทั้งพ่อละทั้งพ่อคือเก้าพ่อเอ้ยลูกก็สิบุถิ่มนะพ่อเอ้ยลูกก็สิติดต่อมาแล้วพ่อด้วยจีอันกระซำแห้งเข้าหรือละพ่อเอ้ยซำแห้งเข้าได้เข้าหาเงินเพื่อทศจักรมันก็ตายแล้วพ่อเอ้ยตามได้ตามโดยมาจีฮากินแห้งแบบไรเลยของขา เาาเข้งเนประเทศเพิ่นเงินน้ำอึกหนึ่งกับเงินเด้อใช่เปล่าคักๆ้าขายเนแล้วใชิเลยน้ำอึกหนึ่งกับเงินได้บอกคือบอกคืออยู่ประเทศลาวได้บปล่บ้าชิดได้าอยู่ประเทศลาวอยู่คอกินได้เลยอยู่พุ่นกับคอได้อยู่แต่ว่าขั้นกะรชีบคอได้ตลอดปวันค่ะ่นกะดีอยู่แต่ว่าเขาสิไปแต่ละมื้อกินข้าวกับไปคอกินน้ำกับไปคอ เพื่อสีแนมฮอดแบบหนึ่งอีกเด้เมนความพอเท่าเนาะของเ้าเขาชื่อเราสีไลมีเท่าน,ะนี้นกว่าเคยเอดต้อเนาะห่วยมาทำงานหรือมาหาขอกินมันจะอะไรเมนลเลยเนาะบัดพอเท่าเด้มี่ยังอยากบอกหรือว่าอยากอวยพรลูกชาวบ่เอออตว้วยกให้ลูกไปเดินทางการเดินทางเดินม่นสะดวกเนาะ ขอตลอดปลอดภัยเพจมาให้มาผ่านม่านมามาใจคอไม่ติดติ้งสกิฟต์ดีเนาะมาปกป้องแต่กับบนแงงขอไปหาเงินกขอให้ได้ชุบงวดปัดหาให้ได้ชุบความมั่งทางใจางขอให้ชุบกายสบายใจเนาะแต่ให้ได้เงินได้ทองไปหาเงินหาทอง้นะเออเนาะ สิได้จากลากันเลยพี่น้องเนาะแต่ว่าจากเดอให้มีความสุขกว่าสันๆานเนาะอ่าบ่ให้จากที่ว่าบ่ให้มีคือมก่อนนาว่าสันสานเนาะสุดนี้ให้จากแปลว่าให้มีความสุขแล้วก็ให้อวยพรให้กันเนาะเฒ่าเนาะต้องแบบนี้ทางมกรเดี๋ยวจะให้เกิดสู่เด้อทางน้องอดียกับ่ต้องเป็นห่วงดอกเพราะว่าทางน้องเบิร์นยูทางพี่ก็ได้ทางพ่อก็ได้เพราต้องหั้เกยดเป็นห่วง เรต้องมุ่งใจเราเราะัวนอกกันสิเบิงเป็นที่เอื้อไจมิแต่ตั้งใจหาเงินหาคำมาครอบสู่ครอบครัวเฮาโดยเบิ่งลูกเบิ่งเฮาเอื้อสู่ต่อไปต้องทงที่กันสิเป็นแต่เอากำลังใจซอยมันี้ก็ได้โดยโดยตั้งใจหาเงินหาคำเนาะอ่ะเดี๋ยวช่วยพรอม่น้องไอเดียก่อนนี่แต่พรมือนีิเนาะโดยโดยขอให้เม่น้องไอเดียเดินทางปลอดภัยเนาะ ดยอ่าเรื่องน้องไอเดียก็คือบากก้าว่ากับพอเท่ากับพ่าต้องเป็นห่วงเนาะดยอ่าสำหรับน้องไอเดียกับพอเท่าบาเก้าครับอ่าฤูษีแกสิบุปปบุทิมเนาะันมีอย่างกับให้บบาเก้าโทรหาด้ยน้องไอเดียเนาะเรื่องทำเรื่องเฮียนเรื่องทื่นการศึกษาเนาะะหว่างนี้ก็อาจจะชอยได้ไปเรื่อยๆอยู่ดยอ่าก็มีแต่ขอให้แม่น้องไอเดียนี้ตั้งใจหาเงินเนาะสู้ เฮาบ่มีคือว่าหั่นแหละเนาะสู like ้เพื่อชีวิตสู้เพื่ออนาคตของเจ้าแล้วก็ของน้องไอเดียแล้วก็พ่อแล้วก็ครอบครัวนี่เนาะโดยอ่าบ่ต้องคิดหยังหลายเนาะตั้งใจหาเงินอย่างเดียวซราบัดนี้ดมีแต่อย่าขาดกันดต่อมาเนาะไปสู้เอ้าหาน้องไอเดียมาเอาเงินไปให้แม่ลูกอ่าไปยเลยดยเอาเงินให้แม่เนาะเาก็มี ขอบใจเด้อบ่ายพี่น้องเ้ยโดยเนาะตามเืองตามนี้งบาิดอันให้ี่กขอขโมกขอบใจบาสิดเด้อทางเส่ใจดีเด้อขอขโมกขอขอบใจทางบาซิดเด้อให้สุขภาพแข็งแรงเด้อซาทุกอนนี้คนทงบากัใจเนาะสวยม่นอีทน้าทอสุขกายใจเนาะขอคนดีๆ ขอเจ็บแค่ไหนขอไข่แค่ไหนขอตลอดไปตลอดปีตลอดไปเนาะขอให้คนร่ำรวยไปมั่นอาได้เงินได้ทองผู้รักผู้ใหญ่กับขอมีแต่ผู้หักผู้แข่งขอให้นิยมชมชอบทางบาชิตขอบาชิตนี่เรื่องขุงการสบายใจร่ำรวยเด้อจ้าเออขอบใจมะเท่าเนาะสมพรปากมะเท่าเด้อเนาะ รวยรวยจังเชยร์ชมลูกสาวคอยเฮียนหนึ่งชูไงมาจะไปเฮียนหนึงลูกเฮียนหนึ่งลูกไงมาฮะจะเป็นยังสร้างกิดสร้างคิดเลยอยากเป็นยังอยากเป็นยังอยากเป็นเป็นหมอบ่เป็นครูบ่อยากเป็นยังเป็นตำรวจบ่เป็นทหารบ่ไปต่างประเทศก็บว่าเป็นยังเป็นครูโอ้ยเป็นครูเป็นครูเราไม่ได้ไปไกลนี่แหละอยู่บ้านหนองเราเง้ยนี่แหละเป็นครูบ้านเราประตูบ้าน คืออยากเป็นครูเป่เป็นยังคืออยากเป็นครูสอนอีกเรียนโอ้เราอยากสอนอีกหน่อยอีกสอนอีกเรียนคาดนได้คอยอ่าเนาะอ่ะไปบัตรนี่โดยไปบัตรเนาะสวยเลยเนาะแต่ว่าเดียวสิอ่าพาน้องไอเดียกับแม่ไปชงกีรจักรออกไปชงจนรถเพิ่นขึ้นรถแล้วจังสิกลัปขอมาโดยเนาะบอกก้าไปลำบ่ ไปไปไปครับสบายดีสบายดีลาะเบาเก้าเบาชินอ่าไปเลยมีความสุขเนาะเลยอย่างี้นะครับมได้หลายๆอึ๊บที่ต้องให้บาทสบายสบายแม่ลูกสวัสดีแม่ไว้ปลอดแม่เนยเดนหน้าอ้ลูกเด้ออ่าลูกเายอไปไปไปบ๊าไปาย อาพี่น้องเอานะไปแล้วพี่น้องเอ๋บายไมลูกายบ๊ายบายเอมื่อบ่าวาันนี้ ไดได้เงินเท่าไรอ่ะนะไปมาไว้ไปไว้เลยน้องโอ้บักก้าบัวบัวทันเลยบ่คัน่าให้สิ่ยางออกมากห้ิ่บัวทันรถได้กินนี่โดยแม่แล้วดีแล้วตัวชิดอันทิ่พาชิ่งจ้างออกมามากินนี่นะเนาะยางมาบัวทันได้บัวทันรถอีกคันยางมากินนี่นะบักก้าไปสองคันมาบริบพ่อเลยสองคันนี่กับบัวทันเท่ายางมากระหากระชิ่หอดันแม่เท่ายางมาน่ะบักก้าวยางมาบัวท่นเห็นแล้บักก้าขนาดแล็กมาได้นี่เนาะเลยกมามากินเนี่ยเห็นบ่ลูก เห็นบ่รถไงนี่เจ้าอยอาออกทางนี่เห็นบ,บ,บ,บ่อเห็นบ่เฮาขี่รถเขมื่อสามพุ่ี่เจ้าบาดนี่พี่น้องเห็นเนาะฮะเดี๋ยวขี่รถขเมื่อก่อนพี่น้องเอ็ยบาดนี่เนาะโดยพี่น้องเอ็ยเนะะาะกะผากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แม่น้องไอเดียในเด้อเนาะเพื่อสิไปหาเงินหนาค่ำเลยก็ได้จากลากับน้องไอเดียกะใจนึ่งกะขึ้นเป็นห่วงน้องไอเดียเนาะพี่น้องเลย แต่กะอีใจนึงกะเพราะว่ากะต้องจําเป็นต้องไปเนาะแม่เราเมนน้องพี่น้องเนาะอ่าอเพราะว่าคันยู่กะโบ,บมีอย่างบบมีเวียยเ็ดเนาะขาชใจ,จมันมือนี้มันก็หลายน้องเอ้ยเนาะาะฉะนันกะอ่ะไปก็มีตว่าอวยพรอล้วกะขอให้ได้เงินได้คำม,มาได้หลายเนาะพี่น้องเนาะกะผักพ่อยพี่น้องผังไทยผังลาวและต่างประเทศเป็นกาลังใจให้น้องไอเดียแล้ะกะแม่เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยพี่น้องเอย ลูกชิดจะเสีย,สย,สยด้อำลาพระจากรไปพี่น้องไปในคลิปนี้พ่อๆกันในคลิปหน้าเดี๋ยวไปส่งแม่น้องไอเดียอยู่หนทางพี่น้องไอเนาะโดยพี่น้องไอฝากกดไลค์กดแชร์กดซับซากให้แล้วก็บอกข่าวโฆษณาให้เดือพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปไปต่อไปพี่น้องไอสุดท้ายนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง